เดี๋ยว
ปอกปุ๋ย
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะมื้อนี้ เฮากะมาสืบต่ออีกเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้องนี่ พอดีมื้อเช้าเฮากะไปเอาทอนี่มา แบกมาเนาะพี่น้องเนาะ เยี่ยมที่เอาไดมาใส่พี่น้อง เนาะ แล้วก็ สืบต่ออันเก่าเฮานี่แหละเนาะตอนนี้นายสร้างเพิ่นก็กำลังอ่าเคิงแฮเคิงทราย บ่แม่นแฮเนาะเคิงทรายพี่น้องเกียมสิเก็บรายละเอียดต่างๆเนาะเป็นโบกแล้วก็ ไม่ยังต่างๆก็รอชมรอติดตามน้องกันเนาะพี่น้องว่ามันสิออกมาในลักษณะรูปแบบใดเนาะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันพี่น้อง มือทั้งมือ
บ่ฮู้น้ำมันละก็หมู่ว่าก็หมู่นี่ลงมานาพดมือ
ไม่ยังน่ะ
วอม
บ่
มือดักจ้างเนี่ย
มังยัง
เต็มละ
เต็มละ
ข้องมันกิน
มาค้อม
อืม
เต็มละ
อ้ออมเห็นแล้วยังงอกรถตัดมา ซื้อยาหมอเป็นยัง
อู้ บ่เผ็ดดิ นะท่านผู้ชม นางหน่อยเพิ่นกำลังมาตักน้ำนะ ตัวน้อยๆหาบน้ำนะท่านผู้ชม
แจ้งเลอะๆได้ป่า
หาบเลยหาบเลยเผบ่ บ่เผก็ติวเอา
ไป บ่สูงเนาะจังหวะนี้สูง
แม่ไปยัง
มาอะไรตะกลาง
มาอย่าตะกลางมาคือบ่มาตัก อุ้ยอุ้ย เอาแท้ เมื่อผุนว่ามีทางได้นางทางนี้ทางน่ะ
โอ้ออกเพื่อนเนาะ
โอ้ยท่านผู้ชม
คือว่าออกไกลใช่ป่ะ
โอ้มันอาย มันหายเมื่อวาน
ปลาอยู่ก็ยังหายอยู่
ไปไม่ทัน ไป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  ก็ยืนถ่าละกา
เออ ไปตอกนี่แหละครับเนาะ
เนาะวันนี้ก็เริ่มโป๊กแล้วนะท่านผู้ชม
เขามาเห็ดโบกบ่ได้ยังเลย
แม่นเลย
บ่กับอัน พัก สามัคคีขึ้นเลย
เขายังเอามักนาวมาเลี้ยงมันอีก
หน้าของหน้าหมดนี้
มันอีเลอเหรอเนี่ย แค่นี้ก็ได้
เนาะพี่น้องก็ตอนนี้เฮากำลังสิเอาไดปั๊มน้ำเฮาลงไปแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิลองทดสอบเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นแนวใด
จุบกันเลยเนาะ จุบแล้ว
นั่นล่ะ ขามันนั่น
ข้าวมันแห้งเอา
ยัง ถึงน้ำตัวแห้ง
ลง
จับสายนะบ่ต้องไปดึงท่อ
เอาละมันข้าวเพิ่มขึ้น มันคนสน
จับสาย
คอเนาะนี่เนาะ
สายไฟ
ค่อยมาซักเอา
เอาทาทาทางใน
บ่ทาก็ได้นะ
มาทากัน
ได้ จุบอันนี้มันก็อันนั้นนะ
ขึ้นมาเสือเสร็จเลย
ความคิว
อ่า ตรงนี้ของโกงป่วยเลย
เพียงไว้มันไปคัดอีก
และ
อืม
ดีเหลือแป้นเก่าซะนี่เหรอ
นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮาต่อสายเข้า control แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิลองทดสอบเบิ่งนะพี่น้องนะว่ามันสิเป็นแบบใด
เออ
อ่า
มันเก่าก็ใส่ที่งอกนั่นนะ
โอเคเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ติดตั้งเรียบร้อยหมดเป็นเทียบร้อยเนาะทั้งอ่าอุ้งน้ำทั้งอ่า บอนใส่น้ำทั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเรียบร้อยหมดเป็นเทียบร้อยนะแต่ว่ามื้อนี้ยังสิบ่ทันให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาทดสอบให้เบิ่งกันคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะว่ามันใช้ได้หรือว่าใช้บ่ได้เนาะอ่า เนาะพอดีก็มีชาวบ้านเพิ่นมารอถ่าตักน้ำอยู่หั่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยสิถือโอกาสนี้สาธิตไปพร้อมกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลองเบิ่งเนาะ สาม สอง หนึ่ง อ้าวแดดหาย
อืม
แดดหายเนาะพี่น้องเนาะ คือมันมันก็สิบ่อยากแห้งเพราะวันใดขึ้นกับแสงแดดเนาะพี่น้องถ้าหากว่าแดดแห้งอ่าน้ำมันก็สิออกหลาย ถ้าหากว่าแดดบ่แห้งมันก็ สิ
อืม
โอ้พี่น้อง
ค่อยๆลง
เบิ่งตะเวนมาเลยนะ เกียมสิหลับแล้ว
ถ้าแดดเนาะ
ต้องได้รอถ่าแสงแดดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่น้องเนาะถ้าหากว่ามือใดที่ว่ามันบ่มี เมฆบ่มีนั่นบังก็โอเคเนาะแต่ว่าหลังจากที่ว่ามันสำเร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรามีอ่างเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เวลาที่ว่าอ่าแดดออกแห้งๆนี่มันสามารถดูดขึ้นมาใช้ในอ่างน้ำนี่ได้เนาะแล้วก็เวลาที่มันเต็ม ตัวนี้ก็สิเฮ็ดหน้าที่ตัดให้โดยอัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เรายังบ่ทันได้ติดตั้งตัวที่ว่าให้มันตัดอัตโนมัติหันเทื่อเนาะเป็นหลังจากที่ว่ามือ มือที่ว่าอุ้งตัวนี้เนาะมันแห้งดีมันสามารถที่ว่าสิบรรจุน้ำได้ แล้วก็เฮาก็สิเอาเซ็นเซอร์ตัวนั้นมาติดใส่กับอุ้งตัวนี้เนาะแล้วก็บัดนั้นก็ปล่อยให้มันทำงานของมันออโต้เลยเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหมดสุผู้สุคนเนาะที่ว่าซอยกันสนับสนุนมาจน โครงการตัวนี้มันสำเร็จเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจหลายๆมืออื่นหรือว่ามือฮื้อเนาะข้าพเจ้าที่มามอบตัวนี้ให้กับทางชาวบ้านแล้วก็ ทดสอบให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอีกตืมเทื่อนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายสบายดีเนาะ
ทหารเชื่อมเนอะ